นี่จะมี จะมีอาจารย์สอนนะคะ ก็เลือกเลือกที่เป็นวิดีโอที่เก่าที่สุดนะคะ ซอประวัติสืบจ๊ะตานะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ
ประวัติตำนานพิธีการสืบชะตา ซอโดยอ้ายศักดิ์สิทธิ์แม่ใจจังหวัดพะเยา และพระเจ้าน้องพันนีแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่
อันนี้ไอ้ศักดิ์สิทธิ์กับน้องพันนี
จ้างปีจ้างซึง ป้อครูเสน่ห์เสาแก้ว และไอแจ็คกวินดวงแก้ว เจิญฮับชมและฮับฟังได้แล้ว
ขออนุญาตน้องพันนีแม่แตงนะคะ เป็น เอฟ ซี ของน้องพันนีแม่แตงอยู่แล้วนะคะ ศักดิ์สิทธิ์แม่ใจกับพันนีแม่แตงนะคะ ศิลปินจอวัยรุ่นนะคะ ชอบเสียงปีเสียง เสียงซึงนะคะ นิทานอนุบาลลุงมิตรขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ
ইবনে আব্বাস রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহুর মত অনুযায়ী তিন ভাগ করা।
เอาเด้งไปที่อื่นนะคะ
สวัสดีเจ้า หมู่เฮาศิลปินปื้นบ้านปีซอล้านนา ขอเสนอซอ ประวัติตำนานพิธีการสืบชะตา
อันนี้เป็นช่องของน้องพันนีแม่แตงนะคะ
ซอโดยอ้ายศักดิ์สิทธิ์แม่ใจจังหวัดพะเยา
นิทานอนุบาลครับพี่เหนือใครเนาะนะคะนิทานอนุบาลนะคะ
และพระเจ้าน้องพันนีแม่แตงจังหวัดเจียงใหม่ จ้างปีจ้างซึง
สวัสดียามเช้าครับพี่เหนือส่งกำลังใจที่สองขอบคุณค่ะ
ป้อครูเสน่ห์เสาแก้ว และไอ้แจ็คกวินดวงแก้ว
นะคะนิทานอนุบาลนะคะ
เจิญฮับชมและฮับฟังได้แล้วเจ้า
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่เคยเข้ามาแล้วเนาะนิทานอนุบาลนะคะ มีประเจนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ อ๋อพร้อมเองพี่ เปิดอีกช่องเหรอ คุณพร้อม พี่ชอบมากเลยชอบซอ <laughs> ตอนเป็นเด็กๆแม่ก็พาพาเที่ยวพาฟัง แต่พอดีเป็นคนไม่กล้า ถ้ากล้าก็จะเรียนถ้าถ้าเหมือนตอนนี้ก็น่าจะเรียนซอ เลยไม่ได้ไปเรียนซอนะคะ ช่องเดิมช่องเดิมแล้วครับ เปลี่ยนมาทำนิทานสอนเด็กอ๋อจ้าจ้าจ้า
ประเสริฐได้เกิด
ดีกว่าใช่ไหมนิทานอนุบาลนะ
กุศลเป็นกลไกชูบชีดการดำเนินหนทางให้กว้างขวางกับกีดกำหนดกฎขีดเย็นอดีตกรรม
อ๋อ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
กับมันเจ้า
พอดีไม่มีคลิปอะ คลิปมันหมดพอดีคลิปซออะคลิปซอที่ถ่ายไว้หมดโน่นวันที่สิบเก้าโน่นถึงจะ
ฉะนั้นคนเราเกิด
ถึงจะมีมีงานซออะ
บุญวาสนาดวงชะตากดขีดเอา
เออนิทานสอนเด็กก็ดีเนาะนิทานอนุบาลเนี่ยเนาะ
ห่างนี้จิมจีจิมจีด
ต้องพูดเก่งๆหน่อยเนาะ
กรรมอดีตส่งถึงปัจจุบันมังห้องเกิดมาจนชราล่วงลุกอายุสังขารเป็นที่อัศจรรย์มังห้องเกิดมาหายใจบัดถึง
ดีค่ะดี ขอบคุณนะคะ
ตายในพักก็ตั้งจะได้หันฟ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนิทานอนุบาลกับลุงมิตรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
คือแบบจ้างว่าเอ้ยอย่างอี้น่ะ
ฟังคำเมืองออกหรือเปล่า
ห้องก็อายุสั้นห้องก็มันยืนยาวบุญกรรมของเฮาเป็นเงาสนอง
ไว้ให้อ๋อไว้ให้ครูเปิดให้เด็กก่อนนอน
เวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์กรรมสอนพระพุทธว่าเป็นกฎแห่งกรรมห้องก็เกิดมาดีแต่บ่มีคุณธรรมก็เป็นตางนำสู่ตางหยาบจ้าห้องก็เกิดมามืดมิดแต่จิตเป็นกุศลฉะนั้น
พอฟังได้ครับนะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เจริญก้าวหน้าทำปัจจุบันส่งผลตันเมื่อหน้าจะจำคำว่า